สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GORILLA TV ครับผม วันนี้เราจะมาเฉลยคำตอบอีก 2 ข้อนะครับผมว่าใครคือแอมบาสเดอร์คนต่อไปนะครับ และแจกโค้ดอีก แต่พี่จะอธิบายเรื่องโค้ดจิ๊กซอว์ด้วยนะครับ โอ้โห โดนโจมตียับเลยครับ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับผม แต่ก่อนอื่นรับชมนี่สักแป๊บนึงนะครับผม โอเค จันทราส่องหน้าก็คือเป็นตู้ EVO ใหม่นะครับผมเจอได้แล้วในตู้ Lucky Royale นะครับผมก็ไปหาเล่นดู โอเค วันนี้นะครับ พี่จะบอกว่าพี่มีคำตอบมาใหม่ด้วยนะครับผม เมื่อวานตอบว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมก็อันนั้นก็ใช่นะครับ ก็แต่อันนี้อันใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย กับทายแอมบาสเดอร์คนต่อไปครับ มันสามารถตอบได้ <coughs> 9 ครั้งนะครับผม 8-9 ครั้งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่าว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ย คือเล่นกันหรือเปล่าครับ ถ้า Booyah เนี่ยมันออกยากมาก แต่ขอให้เล่นไหมครับ เผื่อมันออกนะครับ เราก็จะมีท่าทางที่แรมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะบอกสูตรนะครับว่า คือวันหนึ่ง Booyah 3 ครั้งอ่ะ พี่ว่าทุกคนก็ทำได้นะครับผม แต่มันจะง่ายกว่าไหมถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะครับผม นี่เข้าไปที่โหมดวางระเบิดครับทำไมถึงเล่นโหมดนี้ครับผม เพราะว่าโหมดนี้นะครับ มันมีพวกปั๊มทัวร์นาเมนต์เยอะมาก และเราก็จะชนะง่ายๆเลยนะครับผมไม่ต้องเปลืองแรงนะครับผมและค่อยเก็บกล่องไว้เปิดนะครับ ดูนะครับผม turn ที่2ครับ ดูฝั่งพี่ก็ปั๊มทัวร์นาเมนต์นะ ดูนะดูนะ โอเค เดี๋ยวแอมบาสเดอร์เนี่ยพี่จะทำให้ดูนะครับ แต่พี่ขอทำอันนี้ให้ดูก่อนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่นไม่ค่อยชนะได้ที่1ได้ไม่ได้ Booyah ครับ มาเข้ามาเล่นโหมดระเบิดเลยครับผมนี่ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเราก็จะได้ชนะแบบง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมก็คือมันปั๊มทัวร์นาเมนต์เยอะมากโหมดระเบิดเนี่ย คือไม่ค่อยมีคนธรรมดาเล่นๆหรอกก็คือแบบว่าเป็นพวกที่ปั๊มทัวร์นาเมนต์นะครับผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะโอเคก็ตามนี้นะครับแป๊บหนึ่งครับรอสักแป๊บหนึ่งถึงเราจะวางระเบิดแข่งกับเขาเขาก็ปั๊มทัวร์นาเมนต์นะครับ เพราะว่าข้างเราก็แค่เข้ามายืนยืนยืนเราก็ได้ Booyah เลยนะ เอาแค่วันหนึ่ง3ตาแต่โอกาสที่ฝั่งคู่ต่อสู้จะต่อสู้เราก็มีนะครับผมก็ฝึกฝีมือไว้สักหน่อยก็ดีเนาะก็คือเผื่อเขาสู้เขาไม่มาปั๊มทัวร์นาเมนต์มันก็ลำบากนะแต่โอกาสชนะมันก็ง่ายนะครับผมนี่เห็นไหมชนะง่ายเลยไหม ชนะง่ายๆ ก็คือได้ Booyah แล้วก็คือได้กล่องไปเปิดเลยง่ายๆครับ ก็ตามนี้เนาะโอเคนะครับ และเราจะไปเข้าสู่โหมด ไม่ใช่โหมดนี่เป็น กิจกรรม ทายแอมบาสเดอร์คนต่อไปครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย แนะนำนะครับให้ดูให้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะอธิบายเรื่องโค้ดนะครับ เพราะโค้ดนี่โดนโจมตีเยอะมากครับ ไม่ได้โดนโจมตีหรอกคือ คนที่เขารู้เขาก็ไม่งองแงนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นี่งองแงเหลือเกิน โอเค พี่ก็อยากให้ได้ทุกคนนะครับผมเรื่องโค้ดจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วอธิบายให้ฟังครับ <coughs> แต่ พี่อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือนี่ไงสามตาคือโหมดระเบิดง่าย ๆ เลย เราได้แล้ว Booyah ก็กดรับเลยง่ายๆ แล้วก็เก็บไว้ไม่ต้องเปิดก็ได้เปิดทีเดียววันที่7เลยก็คือจบวันที่6ก็ได้ ก็คือเปิดวันนั้นเลยดีกว่าเล่นโหมดระเบิดนี่ง่ายสุดแล้วนี่เห็นไหม ก็ตามนี้เนาะ ก็เปิดเลย1กล่อง sample โอเค ที่เหลือก็กดรับแล้วกดออกกดรับแล้วกดออกโอเค มาเรามาเข้าสู่ ทายแอมบาสเดอร์ครับ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะครับผมก็คือจะอธิบายแบบละเอียดเลย นี่เลย เข้าร่วมกิจกรรมทาย Free Fire แอมบาสเดอร์คนต่อไปนะครับผมรับไอเทมจากอนาคตฟรีโอเคทายชื่อสกุลนะครับผมนี่เลย ตามหาจิ๊กซอว์ให้ครบเพื่อปลดล็อกช่องใส่คำตอบ โอเค ไอ้โค้ดจิ๊กซอว์เนี่ย พี่จะอธิบายนะครับผม มันมี5โค้ดใช่ไหมแบบเนี้ย คือ พี่อยากจะบอกว่า คือพี่มี ID แค่ ID เดียวแล้วโค้ดของพี่ก็มีแค่5โค้ดถูกไหม คือคนที่เขาเข้ามาก่อนนะครับผมเขาดูไปแล้วเขาก็เอาไปแล้ว คือพี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง พี่ก็อยากให้ได้ทุกคนนะครับ ซึ่งพี่ทำแบบนี้พี่ก็บอกเทคนิคแล้วนะครับ ก็คือ เอาเป็นว่าคือพี่แชร์ไปอ่ะ มันก็คือคนที่เขาดูก่อนเขาก็เอาไปแล้ว พี่ก็เสียใจด้วยพี่ก็แบบอยากให้ได้ทุกคนน้องๆเข้าใจไหมครับ พี่เข้าใจความรู้สึกพี่ไหมพี่ทำเนี่ยพี่อยากให้ได้ทุกคนนะครับ แต่คือโค้ดอ่ะมันใช้ได้คนละ ID อ่ะ คือพี่ก็เสียใจนะเว้ยคือพี่ก็อยากได้ทุกคนแบบ พี่ก็โดนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ได้ไม่ได้ พี่ก็แบบอยากให้ทุกคนได้นะครับผม ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตรงนี้ครับผมแต่ก็คือพี่ก็มี ID มา4อัน4โค้ดวันนี้ถ้าใครเร็วก็เอาไปนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ไปเอา ID จากน้องๆพี่มานะครับผม สำหรับการทายชื่อ แอมบาสเดอร์ ครับทายได้8ครั้งครับ เข้าใจด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะพี่จะบอกนะครับว่า มันคือใครนะครับผม เมื่อวานเราตอบคริสเตียโนโรนัลโดใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน เดี๋ยวเราออกไปดูนะครับ ให้เรากดลงมาอันที่ลองรายงานโปรนะครับ นี่เลย ชาว Free Fire เตรียมตัวพบกับ <coughs> Operation Kono นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนี่เลย ตัวนี้เลยไอโคโน่นี่ เราพิมพ์เข้าไปตอบด้วยนะครับผมเราสามารถตอบได้8ครั้งใช่ไหมตอบ application Kono เลยนะครับผมถ้าอ่านผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอบโคโน่นะครับผม นี่เลยแล้วก็กดเข้าไปก็คือทำการแคปแล้วก็ Copy ใน Google แปลภาษาแล้วก็กดนำภาพเข้านี่เห็นไหมโคโน่จริงด้วยก็คือเป็น ตัวละครใหม่นะครับ เขาบอกว่าวิ่งเร็วกว่าไอ้โลกอีกนะครับผมก็กด ulti แล้ววิ่งฟุบเลยนะครับผมก็ตามนี้เนาะกับโคโน่วันที่ 19 เจอกันนะครับ ก็ไปไว้นิดนึงเตรียมเพชรรอไว้เลย โอเค พอเราจำชื่อเสร็จแล้ว Copy เสร็จก็เอาอันนี้มาเลยครับ วางเลยนะ Operation ก็คือลบอันแรกไปก่อน เราตอบโคโน่ก่อนเลยนะ เห็นไหม เราตอบโคโน่ไปก่อนเลย โอเคนะครับ นี่ตอบโคโน่ไปแล้วนะ ก็ตามนี้เนาะเราก็กดยืนยันยืนยันไปหนึ่งทีแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาตอบใหม่หรือตอบเลยก็ได้ถ้าเกิดใครที่ยังทายยังไม่ได้ทาย ตอบคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ตอบโคโน่แล้วก็ ออปอออะไรเนี่ย opposition อะไรเนี่ยพี่ก็อ่านไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ตอบว่าโคโนนะครับผมก็คือไอ้ที่พี่บอกเมื่อกี้เนี้ยก็คือเอามาตอบเลยนะครับผมก็ตามนี้เนาะก็ได้3คำตอบแล้วเราก็มีมากกว่า1คำตอบแล้วนะคริสเตียโนโรนัลโดก็คือเราตอบไปแล้วแล้วก็ตอบโคโนแล้วก็ application โคโนอีกทีหนึ่งครับ3คำตอบนะครับสำหรับโค้ดนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับคือ1โค้ดใช้ได้1 ID ใครเร็วใครได้นะครับพี่ก็อยากให้ได้ทุกคนถ้าเกิดมันแจกได้ทุกคนพี่ก็ให้หมดทุกคนเลยนะครับผมพี่ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับพี่ขอโทษจริงๆนะครับ โอเคนะครับพี่ขอโทษจริงๆนะครับพี่อยากให้ได้ทุกคนจริงๆเข้าใจพี่ด้วยนะครับผมคือพี่ทำอ่ะพี่อยากให้ได้ทุกคนเลยแต่คือ1โค้ดมันได้1คนนะของพี่ไม่เหลือแล้วอ่ะพี่จะไปหาจากไหน บางคนอาจจะแจกแลกเปลี่ยนกันเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมโอเคเป็นว่าคลิปนี้หรือคลิปที่แล้วพี่จะแจกนะครับก็คือ เม้นแลกกันเลยครับเม้นแลกกันเลยใครขาดอะไรอันนี้เรียกว่า1 2 1 2จิ๊กซอว์1จิ๊กซอว์2จิ๊กซอว์3จิ๊กซอว์4จิ๊กซอว์5นะครับผมก็ตามนี้เนาะก็คือพิมพ์ใครขาดอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเลยครับผมหรือไม่จะเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire ไป add เพื่อนคุยกันแลกเปลี่ยนกันก็ได้ครับไม่โกงแน่นอนครับผมก็ แต่เกิดเขาเกลียนเขาก็โกงนะครับ โอเคลองถามเพื่อนว่ามีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับโค้ดที่ เพิ่งได้มานะครับผมก็ไปเอาจากน้องๆมานะครับ ก็อย่าลืมครับถ้าเกิดใส่ไม่ได้มันก็คือเขาเติมไปแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะพี่ก็มีแค่4อันจริงๆครับวันนี้ครับผมก็ขอโทษด้วยนะโอเคพร้อมแล้วรับชมเลยครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ <coughs> สำหรับใครที่ใส่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจครับ ก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนดูครับ เพราะว่า1โค้ดจิ๊กซอว์ได้แค่ ID เดียวนะครับ ก็ขอโทษด้วยอยากให้ได้ทุกคนจริงๆนะครับ พี่ขอโทษนะครับผมพี่มีแค่นี้ถ้าเกิดใส่ไม่ได้ก็ขออภัยจริงๆ โอเค ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ พลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ คือเราบอกละเอียดเลยนะ เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย รับแล้วรับอีก รับได้อีกก็รับอีกครับผม ท่าทางแจกฟรีระดับนี้ต้องรับไปเลย ที่จริงรับไปแล้วมันส่งมาอีกก็โอเค ก็ตามนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันครับกับ Thai Ambassador ครับ ก็อย่าลืมครับตอบคำว่าโครโนเข้าไปด้วยนะครับผม และนี่เลยกล่องท่าบูย่าครับโหมดที่ 7 นะครับ ก็เล่นแบบที่พี่บอกครับ โหมดระเบิดปั๊มทัวร์นาเมนต์เยอะมาก เราชนะแน่นอน แล้วก็ฝึกฝีมือไว้เผื่อคู่ต่อสู้สู้เรานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับเรื่องนี้นะครับ ผมไม่ใช่ว่าเราไปยืนใช่ชนะบางทีเขาไม่ได้ปั๊มทัวร์นาเมนต์เราก็เจ็บนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ก็ตามนี้เนาะ สำหรับคนที่เติมโค้ดเข้าไปแล้วไม่ได้ก็แลกเปลี่ยนกันในใต้เมนต์นี้นะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ คนไทยด้วยกันรักกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปพี่จะมาเฉลยอีกนะครับผม Thai Ambassador คนต่อไปครับผม บ๊ายบาย